อาจารย์ครับช่วงนี้ลูกค้าเป็นเยอะขอวิธีแก้หน่อยครับเป็นขาวๆเป็นเกล็ดแบบนี้นะครับก็ อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงหน้าหนาวด้วยนะครับหนังศีรษะเราแห้งนะครับอันดับแรกเลยผมแนะนำให้เราตัดผมสั้นให้สั้นได้ที่สุดที่เรารับได้นะครับ <laughs> บางท่านก็อาจจะถึงขั้น skinhead ก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าเราจะต้องใช้ยานะครับทานะครับไปร้านขายยาหรือคลินิกต้องซื้อยามาทานะครับ บางท่านบอกเอาเกลือแล้วก็มะนาวแล้วก็นวดให้ทั่วเลยนะจะได้หายบอกว่างั้นอันนั้นมันก็ร้ายแรงไปนะครับอาจจะแสบได้นะครับให้เราตัดผมสั้นซะก่อนจะได้ ดูแลง่ายๆนะครับเพราะว่าหน้าหนาวนะครับเราควรจะนะครับข้อที่สองเราควรจะสระผมให้น้อยลงบ้างจากสระทุกวันให้สระเป็นวันเว้นวันก็ได้นะครับเพราะว่าหนังศีรษะเราจะมีน้ำมัน หนังศีรษะอยู่ถ้าสระผมบ่อยหนังศีรษะน้ำมันผมเนี่ยน้ำมันหนังศีรษะมันจะแห้งนะครับจะทำให้เรา หนังศีรษะแห้งก็จะเกิดเกล็ดขาวแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าน้ำมันหนังหัวหนังศีรษะของเราออกเยอะเกินไปนะ แล้วก็ข้อที่สามให้ใช้แชมพูที่อ่อนโยนนะครับอย่างเช่นพวกแชมพูของเด็กทารกนะครับก็ แก้ได้เหมือนกันนะครับช่วงนี้เพราะว่าสารเคมีจะไม่แรงนะนะครับก็เอาไปลองทำตามดูนะครับอันดับแรกให้ตัดผมให้สั้นก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้ ใช้ยาทาได้ถึงหนังศีรษะนะครับไปที่ร้านขายยาเลยนะครับบอกอาการให้ เขาฟังเขาจัดยาให้เองครับผมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับผม